สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดสรุปเกี่ยวกับเรื่องของ Mass Balance Flow Model and Reactor นะครับ ซึ่งความสำคัญก็จะมีมีดังนี้นะครับ ก็คือ Unit Operation นะครับ จะมี Physics Operation Mass Balance แล้วก็ Flow Model นะครับ ก่อนแรกคือเราจะมาทบทวนอันดับปฏิกิริยาก่อนเลยนะครับ ปฏิกิริยา อันดับปฏิกิริยาจะมี สาม อันดับนะครับ นั่นก็คืออันดับ ศูนย์ อันดับ หนึ่ง แล้วก็อันดับ สอง นะครับ อันดับ ศูนย์ ก็คือ zero order reaction นะครับ ก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาคงที่ตลอดเวลาที่ทำปฏิกิริยานะครับ ปฏิกิริยาที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลังศูนย์นะครับผม แล้วก็จะได้ความสัมพันธ์กราฟระหว่าง A กับ T จะได้เส้นตรงที่มีความชันเท่ากับลบ K นะครับ ซึ่งก็จะได้สูตรดังกรอบสีแดงนี้นะครับ ฝั่งขวานี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อมาคือปฏิกิริยาอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือ first order reaction นะครับ ก็คือปฏิกิริยาที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ความสัมพันธ์กราฟระหว่าง ln A กับ T จะได้เส้นตรงที่มีความชันลบเท่ากับลบ K นะครับ ก็ฝั่งขวาก็จะเป็นกราฟแสดงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ต่อมาเป็นปฏิกิริยาอันดับ สอง นะครับ หรือ second order reaction นะครับ เป็นปฏิกิริยาที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลังสองหรือว่าขึ้นกับสารตั้งต้น สอง ชนิดนะครับ ก็จะได้ความสัมพันธ์กราฟระหว่าง หนึ่ง ต่อ A กับ T นะครับ จะได้เส้นตรงที่มีความชันเท่ากับ K นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟแสดงแสดงให้ดูนะครับผม ต่อมาคือ mass balance ครับ mass balance คือสมดุลมวลนะครับ สมดุลมวลก็คือการพิจารณาไหลการไหลในเส้นท่อในคลองหรือภาชนะ โดยพิจารณาว่ามวลในระบบไม่สูญหายไปไม่เกิดการสร้างใหม่ หรือว่าย่อยสลายไปในภาษาอังกฤษนั้นเรียกว่า non nuclear process นะครับ ดังนั้นเวลามวลที่ไหลเข้าไปนะครับ จะเท่ากับมวลที่ไหลออกมานะครับ ก็คือ in in ก็คือเข้านะครับ out ก็คือออกก็คือ in กับ out ก็คือจะเท่ากันนะครับ in จะไหลเข้าไปในระบบ reactor หรือว่าท่อภาชนะนะครับ แล้วก็ไหลออกมานะครับ แล้วก็จะมีตัวแปรต่างๆนะครับ ดี ซี หนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับของสาร A V คือปริมาตรถังนะครับ Q คืออัตราการไหล R คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาของสาร A นะครับ ซี ศูนย์ คือความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับ ส่วน ซี หนึ่ง คือความเข้มข้นสุดท้ายหรือสิ้นสุดนะครับ ส่วน dt คือเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับ สูตรของสมดุลมวลนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างหรือแบบฝึกหัดนะครับผม ต่อมาคือ flow model นะครับ flow model คือแบบจำลองการไหลนะครับ ซึ่งในงานวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ Unit Operation and Processes นะครับ ตัวแปรที่สำคัญก็คือ resident time หรือว่าเวลากักเก็บนะครับ แล้วก็ flow rate นะครับ ก็คืออัตราการไหลนะครับ ซึ่งแบบจำลองการไหลจะช่วยให้สามารถรู้ผลของ resident time แล้วก็ flow rate ที่ส่งผลต่อระบบได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือระบบการไหลแบบต่อเนื่องหรือ Continuous Flow System นะครับ มักจะใช้แบบจำลองได้แก่ หนึ่ง Ideal Plug Flow นะครับ สอง คือ Ideal Completely Mixed Flow นะครับ สาม คือ Plug Flow with Display Dispersion Flow นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับระบบการไหลแบบต่อเนื่องที่มี สาม หัวข้อเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อธิบายเกี่ยวกับ Ideal Plug Flow Model นะครับ ก็จะเป็นระบบมีปริมาตร อัตราไหลเข้า แล้วก็อัตราไหลออก สมมุติว่ามีในระบบ ในระบบมีของเหลวสีขาว เมื่อหยดมวลของสีแดงเข้าระบบ S ที่ In- Influent นะครับ มวลสีแดงจะไหลเข้าระบบเป็นลักษณะแบนหรือพิสตันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Ideal Completely Mixed Flow Model นะครับ ต่อมาคือ Reactor นะครับ Reactor แล้วก็ Reaction ครับ Reaction คือจะมีอุณหภูมิ phase แล้วก็ Catalytic นะครับ อุณหภูมิคืออุณหภูมิที่อุณหภูมิจะมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทนะครับ นั่นก็คือ X exothermic แล้วก็ endothermic นะครับ Phase จะได้แก่แก๊ส liquid แล้วก็ solid นะครับ จะส่งผลต่อการเกิดปฏิกิริยาแตกต่างกัน สามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภท นั่นก็คือ homogeneous มีมีหนึ่งเฟสนะครับ แล้วก็ heterogeneous จะมี สอง เฟสขึ้นไปนะครับ ในปฏิกิริยาแบบ heterogeneous ความดันจะส่งผลต่อเฟสที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ Catalytic นะครับจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเรียกว่า catalyst นะครับ จะไม่ใช่ทั้ง reactants หรือ product อาจเป็นตัวเร่งหรือตัวชะลอปฏิกิริยาก็ได้นะครับ แบ่งออกเป็น catalytic แล้วก็ non catalytic นะครับ Reaction in Environment Engineering ก็คือจะมีอุณหภูมิแล้วก็เฟสนะครับ อุณหภูมิเนื่องจากของเหลวหรือน้ำที่ปรับปรุงหรือบำบัดบำบัดคุณภาพแล้ว มักจะเกิดการจะมีการเจือจางมากนะครับ แล้วก็อุณหภูมิจะมีผลน้อยมากๆนะครับ ส่วนเฟสก็คือในงานด้านการปรับปรุงคุณภาพน้ำหรือบำบัดน้ำเสียมักมีเฟส liquid เท่านั้น จึงจึงมักเป็นกรณี homogeneous phase นะครับ ปริมาณของของเหลวมักเท่ากับปริมาณกับถังบรรจุนะครับ แล้วก็ความดันจะคงที่ แล้วก็ความหนาแน่นของเฟสจะจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม อันนี้คือ batch reactor นะครับ นี่ก็เป็นสูตรของ batch reactor ครับผม อันนี้ plug flow reactor ครับ plug flow reactor คือถังปฏิกิริยาที่มีลักษณะยาวเป็นท่อ หรือว่าถังที่มีของเหลว แล้วก็มีการไหลแบบทางยาวนะครับผม สสารที่เข้าต้นทางและออกที่ปลายทางครับ ถือว่าไม่มีการกวนผสมตลอดแนวการไหลนะครับผม ปฏิกิริยาเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็ไม่ใช่นะครับ ปฏิกิริยาเกิดขึ้นตลอดแนวการไหลแบบคงตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรครับผม เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ต่อมาคือ reactor นะครับ อันนี้ completely mixed reactor or continuously stirred tank reactor นะครับ ก็คือในรูปฝั่งซ้ายนี้นะครับ ก็คือ inlet ก็คือน้ำเข้านะครับ แล้วก็ dis discharge ก็คือน้ำออกนะครับ ซึ่งน้ำเข้าตัวข้างล่างที่เขียนว่า Q ซี เอ ศูนย์ นั่นก็คือมันหมายความว่าความเข้มข้นเข้าจะเป็น ซี เอ ศูนย์ นะครับ ก็คือ ซี เอ ศูนย์ ก็คือเอ่อเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น แล้วก็อันนี้เป็นถังกวนครับ แล้วก็มีความเข้มข้นเข้าและออกเท่ากันครับผม อันนี้ก็เป็นสูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตร plug flow and ซี เอส ที อาร์ นะครับ plug flow คือท่อยาวนะครับ ซี เอส ที อาร์ คือถังกวนหรือก็คือรูปนี้ครับ หัวข้อ completely mixed reactor or continuously stirred tank reactor หรือย่อๆก็คือ ซี เอส ที อาร์ นะครับ หรือแปลว่าถังกวนนะครับเอ่อ plug flow ครับ plug flow มีข้อดีคือมีประสิทธิภาพสูงกว่า แล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่า ซี เอส ที อาร์ นะครับ ส่วน ที เอส ที อาร์ มีข้อดีก็คือสามารถรองรับ shock shock load ได้ดีกว่าครับ เพราะว่ามีการกวนผสมแบบสมบูรณ์ในทันทีนะครับ ดังนั้นในการพัฒนา performance ของ ซี เอส ที อาร์ สามารถทำได้โดยการต่อ ซี เอส ที อาร์ ขนาดเล็ก เป็นซีรีส์เรียกว่า ซี เอส ที อาร์ เอส แทนการใช้ระบบ ซี เอส ที อาร์ ใหญ่นะครับ ครับผม ผมสรุปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ